คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ค่ะและดิฉันพิณ ศรีดุรงคธรรมค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะออกอากาศทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะหรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Cooperation แล้วก็ Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะนอกจากนี้นะคะพี่พินค่ะเรามีเพิ่มช่องทางในการรับฟังอีกหนึ่งช่องทางนะคะเรามีพอดแคสต์แล้วค่ะ
ค่ะ โอ้
ค่ะ
ค่ะ
ทุกๆท่านสามารถ search คำว่า TICA พัฒนาทั่วโลกแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น
อืม
Google Podcast นะคะท่านสามารถที่จะ search แล้วก็รับฟังของเราได้ทุกๆตอนเลยนะคะค่ะวันนี้อยู่กับพี่พิณศรีดุรงคธรรมเลขานุการกรมของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศมีอะไรดีๆจะมาเล่าให้เราฟังใช่ไหมคะพี่พินคะ
ค่ะ โล่ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ คือโล่เกียรติยศองค์กรคนดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ค่ะ
โดยที่เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย ท่านอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ท่านอุริรัตน์เจริญโต ได้เข้ารับมอบโล่องค์กรคนดีจากศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภานะคะ นี่พี่ยุอยากรู้ไหมคะว่าโล่องค์กรคนดีเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร
อืม ค่ะอยากทราบค่ะเพราะทำไมเราถึงได้รับโล่นี้ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะโล่เกียรติยศองค์กรคนดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หน่วยงานที่ดำเนินโครงการนี้ก็คือ คณะอนุกรรมาธิการด้านคุณธรรมและจริยธรรม คณะทำงานคนดีสังคมดีในคณะกรรมาธิการการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภานะคะ โดยทางวุฒิสภาเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญด้านการพัฒนาและเสริมสร้างคุณภาพของทรัพยากรมนุษย์ ภายใต้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งนะคะ
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ที่มีเป้าหมายหลักในการขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมให้แก่คนไทยในทุกช่วงวัย ภายใต้หลักคุณธรรม ห้า ประการ คือกตัญญูวินัยสุจริตพอเพียงและจิตอาสานะคะ ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญของประเทศชาติ
ค่ะ
ที่ต้องเชื่อมโยงกับสถาบันหลักของชาติ ได้แก่สถาบันศาสนาพระมหากษัตริย์และสถาบันชาตินะคะ
อืม
โดยคณะอนุกรรมาธิการด้านคุณธรรมและจริยธรรมเนี่ยได้พิจารณาสรรหาและคัดเลือกองค์กรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมที่ยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมและหลักธรรมาภิบาลในการบริหารงานเป็นที่ประจักษ์ในสังคม
อืม
เพื่อมอบโล่เกียรติยศองค์กรคนดี มีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องเชิดชูองค์กรเหล่านั้นให้เป็นที่ประจักษ์ในสังคมนะคะ เอ่อเป็นองค์กรที่บริหารงานที่ยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมหลักธรรมาภิบาลเป็นที่ประจักษ์ในสังคม แล้วก็มีผู้นำองค์กรที่เป็นแบบอย่างนะคะ
อืม
สามารถเป็นต้นแบบองค์กรคนดีที่สามารถแนะนำวิธีการพัฒนาตนเองเนี่ยไปให้กับ
อืม
เอ่อ บุคคล บุคลากรในหน่วยงานอื่นนะคะ สามารถขยายผลไปสู่องค์กรอื่นๆของประเทศได้อย่างเป็นรูปธรรม อันนี้คือวัตถุประสงค์ของการทำโครงการนี้ขึ้นมาของทางวุฒิสภา
ค่ะ
ทีนี้นะคะ หลักส่วนหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกเนี่ยนะคะ ทางวุฒิสภาก็กำหนดไว้คร่าวๆสาม สามประการนะคะ ก็คือ
ค่ะ
เอ่อ พิจารณาจาก สรรหาคัดเลือกองค์กรจากทั้งภาครัฐเอกชนและประชาสังคมที่ยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมและหลักธรรมาภิบาลในการบริหารงานเป็นที่ประจักษ์ในสังคมนะคะ
ค่ะ
สองก็เป็นองค์กรหรือชุมชนที่มีการดำเนินโครงการมีกิจกรรมมีกระบวนการสร้างคนดีจนเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นที่ประจักษ์นะคะ
อืม
เน้นกระบวนการสร้างคนในองค์กรนะคะ ซึ่งสามารถเป็นแบบอย่างให้กับองค์กรอื่นได้ และอันที่สามก็คือเป็นองค์กรที่มีผู้นำองค์กรเป็นแบบอย่างและมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมกิจกรรมสร้างคนดีให้เกิดขึ้นในสังคม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหลักเกณฑ์คร่าวๆนะคะ
อืม ค่ะเอ๊ะแล้วเขาไปเจอเราได้ยังไงคะพี่พิน
ค่ะ พี่ยุ
ทำไมอยู่ๆเขาถึงแบบเอ้ยคัดเลือกสรรหากรมความร่วมมือระหว่างประเทศ
ค่ะ
เข้าไปได้
ถ้า ถ้าท่านที่เป็นแฟนๆของ TICA เนี่ย
ค่ะ
คงจะรู้ว่าเราทำโครงการหนึ่งเป็นโครงการจิตอาสาก็คือโครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านนะคะ
อื ม
อันนี้เราก็เคยทำคลิป เอ่อ โครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านส่งไปประกวด
ค่ะ
เอ่อ องค์กรคนดีที่วุฒิสภาจัดเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้ว่าเรามีกิจกรรมจิตอาสาซึ่งสร้างจิตสำนึก เอ่อ ในด้านสิ่งแวดล้อมให้กับสังคม เขาก็เลยมีหนังสือเชิญมาที่กรมบอกว่าให้
อืม ค่ะ
เอ่อ เล่าให้ฟังหน่อยว่า ในกรมเองเนี่ยมีกระบวนการพัฒนาคนสร้างคนให้เป็นคนดีได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราตอบไปที่นำเสนอไปที่วุฒิสภานำเสนอไปที่คณะกรรมการเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็จะเน้นว่าที่กรมเนี่ยเราก็เน้นสอง สองสามเรื่องนะคะหนึ่งก็คือกรมเนี่ยมีแผนพัฒนาบุคลากรเพราะเขาเน้นการพัฒนากระบวนการในการพัฒนาคนนะคะ
การ ค่ะ
กรมเนี่ยมีให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรในทุกด้านมีแผนพัฒนาบุคลากรระยะสามปีแล้วก็พัฒนาบุคลากรในทุกสายงานไม่ใช่แค่สมรรถนะในการทำงานหลักแต่ว่าจะต้องเป็นการพัฒนาที่สมดุลนะคะมีทั้งเรื่องเอ่อการทำงานที่สมดุลระหว่างทำทำงานที่ทำงานกับชีวิตที่บ้านนะคะ
อืม ค่ะ ที่บ้านอืม
การพัฒนาจิตใจการพัฒนาการอยู่ร่วมกันทักษะการอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านมาเห็นในแผนพัฒนาบุคลากรของเราเนี่ยมันจะมีครอบคลุมทุกเรื่องครอบคลุมทุกสายงานนะคะเพราะฉะนั้น
อ๋อ อืม ค่ะ เขาก็เลยใช่
อย่างเช่นในอดีตที่ผ่านมาพี่ยุเราก็เคยมีการที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการปฏิบัติงานให้กับเจ้าหน้าที่ในกรมนะคะเมื่อสองสาม
ค่ะ อืม
ปีก่อนก็มีการเชิญกรมส่งเสริมสหกรณ์
อ่า
มาให้ความรู้เรื่องบัญชีครัวเรือนนะคะ
ทำเรื่องบัญชีครัวเรือนอ๋อจำได้ค่ะ
บัญชีครัวเรือนเพราะว่าที่ที่ต้องแตะเรื่องเอ่อหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนิดนึงค่ะเพราะว่าโดยภารกิจหลักของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยเรามีภารกิจในการเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เป็นแบบอย่างในการพัฒนาที่ยั่งยืนในต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยก็จะต้องรู้ว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรสามารถที่จะ
อืม อืม
น้อมนำมาใช้ในการปฏิบัติงานรวมทั้งการใช้ชีวิตประจำวันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกรมก็ให้ความสำคัญแล้วก็ส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ในกรมเนี่ยได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะคะแล้วก็มีการจัดศึกษาดูงานอยู่เป็นระยะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเข้าใจแล้วก็น้อมนำมาปรับใช้นะคะอันนั้นก็เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ส่วนที่สำคัญในแผนพัฒนาบุคลากรของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากที่กรมมีแผนพัฒนาบุคลากรแล้วนะคะกรมยัง มีกิจกรรมที่ส่งเสริม ให้ข้าราชการได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมด้วยนะคะอย่างเช่นที่เราทราบกันดีอยู่แล้วโครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านเนื่องจากว่ากรมเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป
อืมค่ะ
สองสาม วันนี้เป็นยังไงคะพี่ยุ
โห
ฝนตกรถติดนะ
ใช่ รถจะเป็นเรือ
ค่ะเราใช้เวลาอยู่บนรถพอๆกับเวลาที่อยู่ในบ้านเลยนะคะเพราะเราไปไหนไม่ได้อยู่บนท้องถนนเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นได้ว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเป็นผลมาจากสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความสำคัญจริงๆที่ทุกหน่วยงานจะต้องทำให้บุคลากรของตัวเองเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นกรมก็เลยมีโครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านนะคะ
ค่ะ อืม แบบบ้านอืมค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา คือเราไปปลูกป่าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะแล้วก็มีการทำโป่งให้ช้างให้สัตว์ป่ามากินด้วยนะคะก็เป็นกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิต
กระจานค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปในขณะเดียวกันนะคะ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้อีกหนึ่ง หนึ่งหลักเกณฑ์ที่ทางคณะกรรมการได้คัดเลือกให้กรมเนี่ยได้รับมอบโล่รางวัลคนดีเนี่ยนะคะ ได้รับได้รับมอบโล่เกียรติยศองค์กรคนดี ก็คือบทบาทของผู้นำในองค์กรนะคะ
ค่ะ
โดยที่ท่านอธิบดีอุรีรัตน์เจริญโตท่านก็เป็นผู้ที่ริเริ่มกิจกรรมต่างๆ ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต แล้วก็คุณธรรมจริยธรรมของบุคลากรของหน่วยงานนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการขยะส่งขยะกำพร้ากลับบ้านเนี่ยท่านเป็นทั้งผู้นำแล้วก็เป็นแบบอย่างในการ
ค่ะ
แยกขยะคัดขยะนะคะ
อืม
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับบุคคลใกล้ตัว ที่อยู่ทางบ้านนะคะ เพื่อนๆในหน่วยงานอื่นเนี่ยได้เข้ามาร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ เอ่อ แล้วในกิจกรรมที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ
หมายถึงพฤติกรรมของคนในองค์กรอะไรเงี้ย มัน มันทำให้เราเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ มากกว่าร้อยละแปดสิบที่เราประเมินผลมาเนี่ยนะคะบุคลากรของกรมก็มีความกระตือรือร้น
ค่ะ
อย่างเช่นในการเรื่องคัดแยกขยะกำพร้าเนี่ย
อืมค่ะ
แต่ละบุคลากรแต่ละท่านเนี่ยก็มีเข้าใจว่ามีความมีจิตสำนึกและมีการลงมือทำจริงๆนะคะ ในการคัดแยกขยะและนำขยะมาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในเชิงพฤติกรรมได้อย่างชัดเจนว่ามีความตระหนักในเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
ส่วน อย่างที่เราพาไปศึกษาดูงานด้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยบุคลากรเหล่านั้นเนี่ยก็นำมาปรับใช้ในการทำงาน เพราะว่าในโครงการต่างๆที่เราไปให้ความร่วมมือเพื่อการพัฒนากับต่างประเทศเนี่ยเราก็ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นพื้นฐานในการดำเนินงาน
ค่ะ
ก็สามารถนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติงานประจำวันได้อย่างแท้จริงนะคะ
อืม ค่ะ แล้วนอกจากนี้เห็นบอกว่าเราก็ได้รับการยกย่องจากองค์กรต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็นอาจจะเป็นหนึ่งในเกณฑ์ในการตัดสินของคณะกรรมการด้วย ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ในปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะคะ กรมความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยก็มีได้รับการยกย่องจากองค์กรอื่นอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ TICA หรือ Japan International Cooperation Agency นะคะ
อืม
องค์กรเพื่อความร่วมมือระหว่างประเทศของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยได้มอบรางวัล
ค่ะ
TICA President Award ให้กับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ เนื่องจากได้ให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานของอาสาสมัครญี่ปุ่นในประเทศไทยเป็นอย่างดีมาตลอด
อืม ค่ะ
ระยะเวลา สี่ ทศวรรษที่ผ่านมานะคะ
โอ้
รวมทั้งประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่สามารถรับอาสาสมัครญี่ปุ่นกลับเข้ามาปฏิบัติงานในประเทศได้
อืม
หลังจากเกิดโรคโควิดนะคะเพราะฉะนั้น
โควิด ค่ะ
TICA ก็มอบรางวัลนี้ให้กับเรา กับอีกรางวัลหนึ่งที่เราได้จากองค์การระหว่างประเทศนะคะ สำนักงานกิจการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติ หรือ United Nations Department of Economic and Social Affairs เนี่ยนะคะ ก็ได้คัดเลือกโครงการที่กรมทำนะคะได้แก่โครงการอาสาสมัครเพื่อนไทย
อืมค่ะ
Friends from Thailand ซึ่งทุกท่านก็คุ้นหูนะคะ
ค่ะ
เป็นตัวอย่างความสำเร็จและแนวปฏิบัติที่ดีในการขับเคลื่อนเพื่อบรรลุเป้าหมาย Sustainable Development Goals หรือ เอส ดี จี นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ประสบการณ์ในการพัฒนาของไทยเหล่านี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ แบ่งปันให้กับประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรหน่วยงานประชาชนที่สนใจประเด็นการขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ซึ่งรางวัลนี้ก็ซึ่งเกียรติยศเนี้ยก็ได้รับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกันนะคะ
ค่ะ พี่พินคะแล้วในวันที่ไปรับมอบรางวัลนะคะ นอกจาก TICA ได้รับแล้วเนี่ยมีหน่วยงานอื่นได้รับมอบอีกไหมคะ
มี หกสิบห้า องค์กรค่ะพี่ยุค่ะ ประกอบด้วยองค์กรภาครัฐนะคะ ยี่สิบแปด องค์กร องค์กรภาคเอกชน ยี่สิบสาม องค์กร
ค่ะ
ภาคชุมชน ห้า องค์กร ภาคประชาสังคม เก้า องค์กรนะคะ
โอ้ฟังดูแล้วก็ดีใจเนาะภูมิใจมากเลยอะที่ได้เป็นหนึ่งใน หกสิบห้า หน่วยงานที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีคลิปเนาะว่าเราทำโครงการขยะกำพร้ากลับบ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตลอดเวลาที่เราทำมาเนี่ย feedback เป็นยังไงบ้างอ่ะงั้นเราไปติดตามรับชมคลิปกันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณรู้หรือไม่ว่าประเทศไทยสร้างขยะมูลฝอยมากถึง สิบหก ล้านตันต่อปี โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครมีปริมาณขยะสูงถึง หนึ่งหมื่น ตันต่อวัน และมีแนวโน้มมากขึ้น แม้ว่าในปัจจุบันมีการรณรงค์เรื่องการคัดแยกขยะ แต่ยังมีขยะบางประเภทที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการจัดเก็บ คัดแยก และปรับปรุงสภาพ คำถามคือ เราจะจัดการกับขยะเหล่านี้ได้อย่างไร ขยะกำพร้า บัญญัติศัพท์ใหม่ของขยะที่ไม่มีใครรับรีไซเคิล ไม่ว่าจะเป็นกล่องโฟม เศษผ้า ล้อยางรถยนต์ ขยะติดเชื้อ เราอาจมองขยะเหล่านี้ว่าเป็นสิ่งที่แทบจะไม่มีมูลค่าแล้ว แต่ในปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่สามารถแปลสภาพขยะกำพร้าให้กลับมาใช้ประโยชน์และสร้างมูลค่าเพิ่มได้ นั่นคือเทคโนโลยีการแปรรูปขยะเป็นพลังงานไฟฟ้า หนึ่งในนั้นคือเทคโนโลยี อาร์ ดี เอฟ ซึ่งเป็นการนำขยะมูลฝอยมาปรับปรุงองค์ประกอบทั้งทางเคมีและกายภาพ ให้ได้คุณสมบัติที่มีค่าความร้อน ขนาด และความชื้นที่เหมาะสม เพื่อนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า และเป็นพลังงานทางเลือก เพื่อลดการใช้พลังงานจากฟอสซิล หรือนำไปเผาร่วมกับถ่านหิน เพื่อลดปริมาณการใช้ถ่านหินในอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ ในกระบวนการทำ อาร์ ดี เอฟ หากเรารับขยะจากคนทางบ้าน จะมีข้อดีคือ ส่วนใหญ่จะเป็นขยะแห้งและค่อนข้างสะอาด จึงพร้อมจะนำไปแปรรูปได้ทันที แล้วถ้าถามว่าการนำขยะเหล่านี้ไปใช้เป็นพลังงานทางเลือก จะก่อมลพิษเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ต้องยอมรับว่าการเผาไหม้ทุกชนิดย่อมมีผลเสียต่อสภาพแวดล้อม แต่หากเผาในอุณหภูมิที่สูงมากพอ จะก่อมลพิษได้น้อยกว่าการเผาขยะในที่โล่ง ซึ่งในขบวนการแปรรูปขยะกำพร้าเป็นเชื้อเพลิง มีมาตรการควบคุมมลภาวะที่รัดกุม มีระบบบำบัดอากาศและน้ำเสียก่อนกลับคืนสู่ธรรมชาติ นี่จึงเป็นหนทางที่อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด แต่เป็นแนวทางที่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด สุดท้ายเมื่อขยะไม่ถูกจัดการอย่างถูกวิธี สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ มลพิษที่ตกค้างอยู่ในสิ่งแวดล้อม ดิน น้ำ อากาศ ท้ายที่สุดแล้วมลพิษเหล่านั้นก็ย้อนกลับมาหาตัวเราเอง จึงถึงเวลาแล้วที่เราต้องหันหน้ามาแก้ไขวิกฤตปัญหานี้อย่างจริงจัง รวมไปถึงการลดขยะตั้งแต่ต้นทาง คือ Reduce Reuse Recycle เพื่อร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมให้ได้มากที่สุด เพราะธรรมชาติอยู่ได้ถ้าไม่มีเรา แต่เราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีธรรมชาติ
กรมความร่วมมือระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศ ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานที่บริษัท เอ็น สิบห้า เทคโนโลยี ซึ่งดำเนินการแปรรูปขยะเป็น อาร์ ดี เอฟ เป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากจะช่วยกำจัดและลดขยะที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ กรมจึงได้ริเริ่มกิจกรรมที่จะปลูกฝังนิสัยให้กับบุคลากรของกรม ได้ตระหนักถึงวิกฤตปัญหาขยะมูลฝอยอย่างจริงจัง โดยเริ่มจากตัวเราเองในการคัดแยกขยะ แล้วก็จัดการอย่างถูกวิธี ส่งต่อไปยังคนรอบข้าง จึงเป็นที่มาของโครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้าน ที่รณรงค์ให้เจ้าหน้าที่ในกรม รวมทั้งประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานอื่น และบุคคลภายนอก เข้าร่วมกิจกรรม โดยนำขยะกำพร้ามาบริจาคยังจุดบริการที่กรมได้จัดไว้ให้ และประสานกับบริษัท เอ็น สิบห้า นำรถบรรทุกมารับขยะที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ถนนแจ้งวัฒนะทุกๆ สอง เดือน เราให้บริการแบบ drive thru ตลอดจนการจัดกิจกรรมที่ผ่านมาผลตอบรับออกมาดีมาก ทั้งบุคลากรในกรมและผู้คนทางบ้าน ต่างก็รวบรวมขยะและนำมาบริจาคจนขยะล้นรถบรรทุก แสดงให้เห็นว่าผู้คนจำนวนไม่น้อยในสังคมไทย ได้ตระหนักรู้ถึงการลดขยะเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อาสาสมัครที่มาช่วยงานก็ใจสู้ แม้ว่าฝนจะตกหนักก็ไม่หวั่น เป็นภาพที่น่าประทับใจ เวลาที่ได้เห็นรอยยิ้มของทุกคน
ขยะที่เรานำมาเนี่ยมันเยอะมากมันมันก็สร้างความตกใจให้เราเราก็ตระหนักได้ว่าบ้านหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างขยะได้เยอะขนาดนี้สองบ้านได้เยอะขนาดนี้แล้วหลายบ้านจะเป็นยังไงทั้งประเทศจะเป็นยังไงก็สร้างความตระหนักว่าเราเนี่ยแหละเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าจะดีหรือร้ายตอนนี้เรามาทำโครงการเนี่ยเราเห็นเป็นการจัดการปัญหาในด้านปลายทางนะคะคือเราก็ทิ้งขยะกันมาแล้วแล้วเราก็จะเอาขยะเนี่ยไปทำเป็นพลังงานเชื้อเพลิงถ้าเป็นไปได้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นพฤติกรรมของของผู้ บริโภคเลยเนี่ยก็ก็จะดีก็หวังว่าคนที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็ บ้านของทุกคนเนี่ยก็จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแล้วก็สร้างไปสู่พลังที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตค่ะ
โครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้าน ทำให้ค้นพบว่าคนตัวเล็กๆอย่างเราก็สามารถสร้างคุณค่าให้กับสังคมได้ในแบบของเราเอง และยังส่งต่อพลังบวกให้กับผู้คนในวงกว้างขึ้น เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วยเพิ่มการตระหนักรู้ถึงคุณค่าของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ที่เป็นของทุกคนบนโลกใบนี้ให้เพิ่มขึ้นไปอีก รวมทั้งเป็นตัวอย่างในการสร้างคุณธรรมอื่นๆ ที่จะจรรโลงสังคมอีกด้วย
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของโครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านที่เราเอาไปนำเสนอในของวุฒิสภาอีกคณะหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะพี่พินดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจอะนะคะ อยากจะ เอ่อ เรียนพี่ยุว่าทุกครั้งที่เราทำจิตอาสาโครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านเนี่ย
อืม
เราได้เห็นประชาชนทั่วไปที่เอาขยะมาส่งเนี่ย เรามีความชื่นใจมาก เพราะว่าบางท่านเนี่ยมีความพยายามมากในการคัดแยกขยะจริงๆนะ
อืม
ล้างเก็บจัดเป็นหมวดหมู่อย่างดี
ใช่
ทำให้เราตระหนักว่าโอ้มันมีคนอีกจำนวนมากเนี่ยที่เขาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม และเขาให้เวลากับกับสิ่งแวดล้อมจริงๆในการลงมือคัดแยกขยะทำความสะอาดขยะแล้วก็เก็บอย่างเป็นสัดส่วนเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานนี้ต่อไปนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเราจะได้ผู้มีส่วนร่วมใหม่ๆเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราอย่างสองครั้งล่าสุดก็มีน้องๆโรงเรียนมัธยมนะคะเข้ามาเป็นจิตอาสาช่วยกันขนขยะ
ค่ะ อืม โรงเรียน
มีนักศึกษาจากสถาบันการศึกษานะคะแล้วก็มีหน่วยงานอื่นๆในศูนย์ราชการเนี่ยที่ให้ความสนใจและมาเรียนรู้เพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมกับเราด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความน่าชื่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเกิดผลมันมีคนให้ความ
ค่ะ
ให้ความสำคัญแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดนะคะ
ค่ะ
ที่คิดว่า น่าจะมีโอกาสทำต่อไปอย่าง อย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะโอ้ฟังแบบนี้แล้วก็ใครที่สนใจเนาะถือโอกาสประชาสัมพันธ์เลยดีไหมคะว่าเราจะจัดทุกๆเอ่อ
ค่ะ ทุกๆสองเดือนนะคะ
สองเดือนค่ะเจอกันที่จุดรวมพลทิศใต้ค่ะที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะคะ
ค่ะ อาคาร อาคาร บี
ค่ะพี่พินคะแล้วในปีต่อไปหรือว่าในแผนงานของเราปีต่อไปอะค่ะเราจะรักษาความเป็นองค์กรคนดียังไงต่อไปอะคะ
ก็เราก็จะต้องย้ำเตือนแล้วก็สร้างจิตสำนึกให้กับบุคลากรอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืมค่ะ
ในแผนปฏิบัติราชการของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศระยะ ห้า ปีเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยทางกรมเนี่ยก็ได้กำหนด ค่านิยมและคุณค่าที่กรมจะต้องยึดถือนะคะ
อืม
ให้สอดคล้องกับชื่อกรมนะคะ TICA นะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังนะคะ ตัว T คือ trust คือความเชื่อมั่นนะคะกรมจะมุ่งทำงานให้ได้รับความไว้วางใจ
ค่ะ
สร้างความเชื่อมั่นแก่คู่ร่วมมือ ในฐานะหุ้นส่วนการดำเนินภารกิจการพัฒนาระหว่างประเทศนะคะ
อืม
ต่อมาตัว I
ค่ะ
I initiative หรือความริเริ่มนะคะ
ไอ
จะต้องเป็นกรมจะต้องเป็นองค์กรที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในสิ่งใหม่
ค่ะ
พร้อมริเริ่มในสิ่งที่มีความท้าทายในการขับเคลื่อนประเด็นการพัฒนาที่สำคัญนะคะ
อืม
ต่อมาก็ตัวตัว C collaboration หรือการร่วมแรงนะคะพร้อมร่วมมือกับทุกฝ่ายในการประสานเพื่อให้เกิดพลังสูงสุด
อืม
พร้อมที่จะเป็นแกนกลางของการเชื่อมต่อในการ ใช้ความพยายามร่วมกันนะคะ และตัวสุดท้ายคือตัว A aspiration คือความมุ่งหมายจุดมุ่งหมายเนี่ยกรมจะต้องทำงานอย่างมีจุดหมายด้วยความมุ่งมั่นไม่หวั่นต่ออุปสรรคและปัญหาในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย
อืม
อันนี้จะเป็นคุณค่าค่านิยมที่กรมจะยึดถือในระยะ ห้า ปีต่อไปนะคะ พร้อมกันนี้เนี่ยกรมก็ยังต้องให้ความสำคัญกับ การปลูกฝังเรื่องคุณธรรมจริยธรรม
ค่ะ
ให้กับบุคลากรทั้งทั้งกรมด้วยนะคะ
ค่ะโอ้ฟังแบบนี้แล้วเห็นชัดเลยนะว่าภาพของการทำงานของเราในอนาคตเนี่ย TICA เราเนี่ยจะไม่ได้แค่พัฒนากับคู่ร่วมมือเท่านั้น คนในองค์กรก็ต้องได้รับการพัฒนาด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือยังไงก็ตามแต่การที่เราได้รับโล่เกียรติยศองค์กรคนดีแบบนี้มันก็ทำให้เราก็จะต้องรักษา
ค่ะ ใช่
ความเป็นคนดีของเราให้ต่อไป
มีกำลังใจแล้วก็ต้องรักษาให้มันอยู่ได้อย่างตลอดไปนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็พาทุกท่านได้มาทำความรู้จักกับการทำงานของ TICA เนาะแล้วก็
ค่ะ
ที่มาที่ไปว่าทำไม TICA เราค่ะถึงได้รับโล่เกียรติยศองค์กรคนดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พินมากๆเลยที่มาพูดคุยกับเราแล้วก็บอกถึงที่มาที่ไปของการที่ได้รับโล่ในครั้งนี้นะคะเอ๊ะพี่พินไปกับท่านด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะบรรยากาศเป็นไงพี่พิน
ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าไปกันหลายหน่วยงานมาก หกสิบห้า องค์กรที่ไปรับรางวัลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการทำประชาสัมพันธ์งาน แล้วก็มีในในงานก็จะมีนิทรรศการที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยเอ่อนำมาแสดงว่าหน่วยงานของตนเองเนี่ยมีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในหน่วยงานของตัวเองอย่างไรนะคะ
อืม วันนี้ก็พาทุกท่านค่ะมารับทราบแล้วนะคะว่า TICA เราได้รับรางวัลนี้ได้ยังไงนะคะในฐานะที่เป็นหนึ่งในองค์กรเขาเรียกหนึ่งในคนที่อยู่ในองค์กร TICA ก็รู้สึกภาคภูมิใจเนาะกับการที่เราได้รับรางวัลนี้แล้วก็เราก็เป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งเออตัวเล็กหรือเปล่าก็ไม่ใช่เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่ทำให้องค์กรนี้ก็ได้รับรางวัลนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ยังไงก็
ขอให้รักษาความดีนี้ไว้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ช่วยกัน ค่ะวันนี้เวลาของ TICA พัฒนาทั่วโลกก็คงต้องหมดลงแล้วค่ะติดตามรับชมรายการของเราได้ทุกๆเช้าวันจันทร์นะคะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะหรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของทาง TICA Corporation นะคะหรือว่า Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางของเราก็คือทาง Podcast นะคะ
อืมค่ะ
Search คำว่า TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะไม่ว่าจะเป็น Spotify Podcast Google Podcast หรือว่าเป็น Apple Podcast เนี่ยท่านก็สามารถรับชมได้รับฟังย้อนหลังได้ทุกตอนเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
และดิฉันพิณ ศรีดุรงคธรรม
ค่ะเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กว่า สามสิบสาม ปีเอเปกไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่ออนาคตเศรษฐกิจที่เปิดกว้าง เชื่อมโยง และสมดุล
ไม่หยุดเปิดรับโอกาสใหม่ๆ เพื่อช่วยผลักดันการค้าการลงทุนไปสู่ระดับโลก
ไม่หยุดเปิดรับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเพิ่มผลผลิตและสร้างความยั่งยืน
ไม่หยุดเปิดสู่การค้ารูปแบบใหม่ เพื่อปรับตัวไปกับความเปลี่ยนแปลง
ไม่หยุดเชื่อมต่อเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคเข้าหากัน และปลดล็อกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด
ไม่หยุดเชื่อมโยงโอกาสใหม่ๆ กับวิถีชีวิตแบบใหม่
ไม่หยุดเชื่อมโยงดิจิทัลให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อสร้างความเติบโตที่ยั่งยืน
ไม่หยุดเชื่อมโยงเทคโนโลยี เพื่อสุขภาวะที่ดี และเศรษฐกิจที่ก้าวไปข้างหน้า
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมแปรรูปอาหารเพื่อลดขยะ
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมเพื่อสร้างสมดุลให้อนาคตที่ยั่งยืน ของพวกเรา
เพราะเราไม่เคยหยุดมุ่งมั่น เพื่อวันข้างหน้าที่ดี วันนี้เราจึงพร้อมเปิดกว้างทุกโอกาส เชื่อมโยงในทุกมิติ และสร้างสมดุลในทุกด้าน